เชิญพบกับรายการ InterGold Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
ก็เป็นสัปดาห์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่มีการประกาศภาษีนะครับกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็ผิดคาดนะครับที่ว่าอินเดียเนี่ยที่เป็นคู่ค้าที่ดีของสหรัฐมาโดยตลอดเนี่ยกลับโดนภาษีไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และซ้ำร้ายนะครับ จู่ๆนะครับ ทองคำแท่งที่ไม่เคยโดนเก็บภาษีมาก่อนนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยก็มีการยื่นนะครับ ว่าจะจะโดนภาษีเกี่ยวกับทองคำแท่งที่เป็น physical นะครับ ที่จับต้องได้เนี่ยอาจจะมีการเรียกเก็บภาษีถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งในผู้ผลิตทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นแบรนด์วาคัมบี้ แบรนด์ อ่า แบรนด์แพรมนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยยอมรับกันทั่วโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกเก็บไว้ในเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยของธนาคารกลางทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ แหม่นะครับ ก็ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เนี่ย เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเกาะกรอบอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยาวๆเลยครับ จนเพิ่งมาดูมีอะไรนะครับ ในวันพฤหัสศุกร์นะครับ ที่เริ่มดีดขึ้นมาแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย และท้ายที่สุดนะครับ ในคืนวันศุกร์เราได้เห็น ห้าหมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การขึ้นครั้งนี้เนี่ยสำหรับส่วนตัวผมก็มีความกังวลระดับหนึ่งนะ เพราะว่าตัวข่าวเนี่ยมันแปลกใหม่เหลือเกินนะครับ แล้วตัวทรัมป์เองที่เราคิดว่าจะสงบเสงี่ยมนะครับ สุดท้ายนะครับ ไม่มีใครหยุดทำได้นะครับ แกฟาดงวงฟาดงาไปทั่วหมดเลยนะครับ และนี่เองนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้โดยส่วนตัวผมเนี่ยมองทองคำในช่วงปลายปีหรือในระยะยาวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าการเมืองเนี่ยยังตกอยู่ในมือของทรัมป์อยู่นะครับ เนี่ยเราเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ภาษีที่ควรจะจบไปตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับ เลื่อนมาเป็นวันที่แปดนะครับ และคนที่โดนหนักๆเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโดนแล้วหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเสาร์อาทิตย์นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับ แต่ณวันที่แปดเนี่ย ประเทศที่มีประเด็นกับสหรัฐอย่างอินเดียกับบราซิลเนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ โดนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าหนักมาก หนักมากๆเลยนะครับ ทั้งที่ประเทศอินเดียเนี่ยที่จริงแล้วก็บริโภคค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เพราะคนเขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนหรือยังนะ อันนี้ผมพูดไปมั่วๆกันนะ <laughs> ขออภัยนะครับ ประมาณจากคนเขาเยอะมากนะครับ เยอะมากที่สุดในโลกด้วย แล้วมีการเรียกว่าถ้ามีถ้าประเทศอื่นเนี่ยพูดกันตรงๆในสมัยนี้นะครับ การจะ ประชากรเนี่ยเติบโตน้อยมากนะครับไม่เกิดเกิดน้อยมากๆเลยนะครับด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยอะไรแต่อินเดียเนี่ยยังผลิตมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่อนาคตเนี่ยถ้า เรื่องการเมืองโอเคเรื่องวัฒนธรรมที่โอเคเพราะอินเดียเนี่ยหลายศาสนามากนะครับก็อาจจะมีแบบเรื่องการปกครองเนี่ยอาจจะมีการลำบากนิดนึงแต่ถ้าตรงเนี้ยผ่านไปได้นะครับประเทศอินเดียเนี่ยมีแววที่จะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจได้เลยนะครับเพราะประชากรเขาเยอะมาก อืมประมาณนั้น ก็โดนภาษีกันไปนะครับ ไม่แปลกใจมากแต่ก็แปลกใจอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ มันเยอะสุดในเยอะสุดๆเลยอะครับอืมเพราะจีนก็ยังโดนแค่เอ้ยจีนยังไม่รู้จีนยังไม่รู้ จีนเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสองจะรู้นะครับแต่ณตอนนี้คือสามสิบนะครับแต่ถ้าอินเดียบราซิลโดนห้าสิบได้เนี่ยจีนก็ ไม่แน่ไม่นอนนะไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับที่เปิดคลิปไปครับก็คือ จู่ๆนะครับภาษีทองคำแท่งนะครับที่มาจากสวิตเนี่ยที่เป็นประเทศที่ผลิตแบรนด์ที่ทุกคนยอมรับกันแบรนด์ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรา เก้าสิบหกจุดห้า ก็เป็นแบรนด์ไทยเนาะแบรนด์ไทยแบรนด์อะไรแต่อันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นแบรนด์สากลนะวางคอมบี้แพมอาร์โกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งบริษัทผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่นำเข้าแบรนด์พวกนี้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับตกใจเลยนะครับเพราะประมาณในคืนวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยจู่ๆนะครับ มาจากไหนไม่รู้นะครับภาษีของทรัมป์นะครับจะเก็บทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หนึ่งกิโลกรัมแท่งหนึ่งกิโลกรัมซึ่งแท่งหนึ่งกิโลกรัมเนี้ยผมบอกเลยนะว่าเป็นแท่งที่นิยมก็เรียกว่าเป็นแท่งสากลที่เรานำเข้าส่งออกกันมานะครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ที่ท่านเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยโซนหนึ่งเนี่ยก็ถูกหลอมมาจากแท่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมืองนอกนะครับเรานำเข้ามาแล้วก็ส่งทองคำแท่งนี้เนี่ยเก้าสิบเก้าเนี่ยให้กับร้านต่างๆในประเทศไทยเนาะเพื่อเอาไปหลอมตีแบรนด์เป็นแบรนด์ไทยนะครับหรือเราเองแบรนด์InterGOLD เนี่ยก็ มีโซนหนึ่งเนี่ยเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยมาหลอมเป็นทองคำแท่งเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าภาษีครั้งนี้เนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหผมนี่ นึกภาพไม่ออกเลยนะเราเนี่ยทำก็เหมือนจะเล็ง คือทำไมทำถึงทำอย่างนั้นล่ะ เพราะเขาจะตีกลุ่มบิกไงครับ กลุ่มบิกในตอนนี้คืออะไรพยายามเก็บทองคำเยอะมหาศาลใช่ไหมผมก็คิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรปรากฏเขาทำนะครับเขาเร่งไปตีตัวสินทรัพย์ที่ มีความจะ เป็นหอกข้างแคร่ของสหรัฐก็คือตัวทองคำเพราะตอนนี้หยวนไม่ใช่ รูเบิลไม่ใช่ ไม่ใช่คู่คู่แข่งของตัวดอลลาร์นึกออกไหม เพราะไม่มีใครเขาใช้กันนะครับตัวบิกเองเนี่ยก็พยายามออกสินทรัพย์ดิจิตอลแต่ถ้ากลุ่มบิกเป็นใครล่ะทั่วโลกอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับกันทั้งหมดใช่ไหมครับถ้าเขาจะออกค่าเงินดิจิตอล หรือค่าเงินอะไรก็ของเขาออกมาเนี่ยมันก็ต้องมี backup หรือเป็นอะไรแบบทุนสำรองเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเงินเขามีมูลค่านะนั่นก็คือทองคำ แล้วตัวสหรัฐเองนะมุ่งโจมตีตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันปั่นป่วนมากเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอันนี้ผมจะเล่าในมุมมองของผู้นำเข้าส่งออกนะครับ ของ ผู้นำเข้าส่งออกทองคำแท่งนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการนำเข้าเนี่ยบอกเลยน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะสัญญา future ในตลาดโคเมกที่เป็นตลาดการซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยจู่ๆเนี่ยพอโดนภาษีนี้เข้าไปนะครับมันยังอาจจะไม่ effective แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้นะแต่คนในตลาดเนี่ยเก็งไปล่วงหน้าแล้วตลาด future ที่เป็นตลาดที่นำเข้าส่งออกจริงๆนะครับพวกที่เป็นเหมืองทองพวกที่คนคนนำเข้ากันเขาจะไปใช้ตลาดนี้กันนะเพราะว่ามันเป็นการล็อกราคาไว้อันนี้ผมพูดคร่าวๆเนาะปรากฏสัญญา future เนี่ยดีดขึ้นไปนะครับ มีส่วนต่างจากสัญญา spot เนี่ย spot ราคา spot ที่เราชอบพูดกันนะครับ สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย เหรียญนะตอนนี้ หรือสามสามเก้าแปดนะตอนนี้เนี่ยนี่คือราคา spot แต่ส่วนราคา future นะครับในตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย หกสิบ เหรียญหรือห้าสิบแปดเหรียญส่วนต่างนะครับระหว่างราคา spot กับราคา future เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบเหรียญซึ่งถือว่า ถือว่าไม่ปกติระดับหนึ่งแล้วนะณตอนนี้นะครับแต่ว่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเลยส่วนต่างตรงนี้มันไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับคือมันอาจจะมีบ้างแหละในช่วงของโควิดที่เราส่งออกทองคำนำเข้าทองคำไม่ได้เลยอันนี้ก็ดีดเหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมันดีดมันดีดแรงจากภาษีที่มันเป็นแบบผลจากนโยบายทางการเมืองไงนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดอะไรมันจะทำให้ หลังจากนี้นะครับถ้าทุกอย่างไม่เป็นแบบเดิมนะครับทองคำเก้าสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งกิโลเนี่ยจะราคาแพงขึ้นเลยนะเหมือนโดนแวตอ่ะคุณทุกท่านนะแล้วโอ้โหอันนี้แบบหรือทุกคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไม่ใช้ของสวิตเซอร์แลนด์แล้วแต่มันก็ไม่ได้เพราะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้แบบ supply ใหญ่นะครับกับตลาดโคเมกเลยก็อาจจะมีแบรนด์อื่นที่ขึ้นมาแทนอันนี้ผมไม่แน่ใจหรอกแต่ว่ามันมันดูทรงมัน มันไม่น่าเกิดขึ้นอ่ะ <laughs> ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็ทำให้ทำให้ราคาทองคำมีโอกาสแพง ขึ้นไปมากกว่านี้ได้เลยนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวเนาะที่แบบใหญ่เหมือนกันนะแต่ผมยัง ขอไปทำการบ้านอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็เผื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่แค่มาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยมุ่งตีแหล่งเงินกลุ่มบิกโดยเฉพาะเลยก็คือตัวทองคำก็ไม่รู้มันจะยังไงต่อทุกท่านเนาะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามเนาะโอ้ทรัมป์นี่แกแกเอาเรื่องจริงอะ <laughs> ทุกวันมีแต่คอนเทนต์นะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วมาดูที่ตัวราคาทองคำกันบ้างถือว่าสวยงามมากนะครับในด้านของทางกราฟเทคนิคเนี่ยราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญได้เป็นเวลานานมาก ทั้งสัปดาห์เลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็ขึ้นมาแตะ สามพันสี่ร้อย ก่อนหน้านี้โดนแตะแล้วโดนตบนะตอนนี้แตะแล้ว แตะแล้วคาไว้นะครับคาไว้เลยตอนตีสี่ ห้าหมื่นสองพัน เราได้เห็นแล้วสำหรับตัวทองคำไทย สามพันสี่ร้อย เราก็ได้เห็นแล้วสัปดาห์หน้าดูจากกราฟดูจากอะไรถ้าไม่ได้มีการโดนตบนะครับหรือมีข่าวอะไรแปลกๆซึ่ง มันเกิดขึ้นได้หมดนะทุกท่านผมเลยบอกเลยมันอะไรไม่แน่ไม่นอนจริงนะแต่ผมผมอ่ะยังมองขึ้นอยู่ด้วยกราฟทางเทคนิคมันยังโอเคภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นและยังมีทรัมป์คุมบังเหียนของสหรัฐอยู่เนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยฝั่งขาขึ้นดูดีนะเทคนิคในรายสัปดาห์ก็สวยด้วยดังนั้นสัปดาห์หน้าผมเก็งไว้เลยว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปแตะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับซึ่งผมไม่มองแล้วนะครับแตะครั้งนี้ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควรแล้วและนี่เป็นครั้งที่สี่ที่จะแตะผมมองขึ้นไปเลย สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ all time high มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในสิงหาคมนี้นะครับใครที่ติดดอยอยู่นะครับถือว่าตรงนี้เป็นโอกาสของคุณที่อาจจะได้หลุดดอยนะครับ คำถามสำคัญคำถามเงินล้านนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะหลุดดอยหรือไม่นะครับคำถามคือเมื่อราคามันมาถึงต้นทุนของดอยของแต่ละท่านแล้วคุณจะทำยังไง คุณจะถือต่อเพื่อลุ้นขึ้นไปหรือคุณจะปลด ออกมาบ้างเพื่อลดความกังวลของคุณนะครับการที่คุณติดดอยและคุณมีความเครียดมีการมาบ่นในคลิปมีการมาบ่นในไลฟ์เนี่ยแสดงว่าหนึ่งก็คือคุณอาจจะถือทองคำเยอะเกินความจำเป็นหรือเยอะไปจนทำให้คุณเครียด อันนี้เนี่ยผมบอกได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องไปตัดสินใจเอาเองว่าถ้าจังหวะที่มันมาแล้วราคามาถึงแล้วมันอาจจะมาหลายครั้งในรอบ สองสาม เดือนแล้วแต่คุณก็อาจจะไม่ได้ปลดหรือไม่อะไรใช่ไหมแต่ครั้งนี้มาเนี่ยคุณต้องให้คำตอบตัวเองว่าจะเอายังไงนะครับส่วนตัวผมแนะนำง่ายๆก็คือว่าเอาที่คุณสบายใจที่สุด นะครับผมไม่มีใครในตลาดเนี้ยมัน มันแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆบางคนรับความเสี่ยงได้เยอะบางคนรับความเสี่ยงได้น้อยบางคนถือได้นานบางคนถือได้สั้นนะครับ แต่ผมอยากให้คุณเน้นความสบายใจโดยเฉพาะคนถ้าคุณเป็นคนที่สายถือยาวมากๆนะครับคุณต้องอยู่ด้วยความสบายใจไม่งั้นจะ มีตังไปทำไมในสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเมื่อคุณเครียดทุกวันนึกออกไหมนะครับอันเนี้ยคุณไปตัดสินใจเอาเองว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไงจังหวะนี้อุ๊ยคุณไฮผมเลือกจะถือต่อนะครับ ห้าหมื่นสามพัน มาผมจะถือต่อปรากฏมาแล้วโดนตบไปถึง ห้าหมื่น ผมก็ไม่รู้หรือคุณให้ ห้าหมื่นสามพัน ผมจะออกไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมทนไม่ได้ติดดอยมานานพอออกปุ๊บ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน มาคุณไปคิดเอาเองผมตัดสินใจให้คุณไม่ได้จริงๆ <laughs> แต่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะแต่ว่า เนี่ยที่พูดเนี่ยคือเป็นสัญญาณดีอะไรรู้ไหมเพราะทุกคนเหมือนมีแววจะหลุดดอยได้ไม่ไม่ หลุดดอยได้ไม่ยากเลยนะครับแต่หลุดดอยแล้วคุณจะทำอะไรนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับราคาณตอนนี้ ห้าหมื่นสองพัน นะครับยังไม่ใช่จังหวะที่เราต้องรีบไล่ราคาขนาดนั้นนะครับเพราะตรงบริเวณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ สามพันสี่ร้อย ก็ถือว่าเป็นแนวต้านอยู่แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีพวกตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขอะไรนะครับที่มันก็อาจจะส่งผลให้ตัวทองคำเนี่ยเหวี่ยงได้ ผมก็จะบอกว่าราคาแถวๆบริเวณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่มีเลย ไม่มีของเลยพอร์ตว่างอาจจะต้องมีแย่ๆบ้างแย่ก็คือกดไม่ได้เต็มมากมีสิบบาทจะซื้อ สองสาม บาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปติดไม้ติดมือแต่สำหรับคนที่มีเต็มข้อล้อเต็มแข้งอยู่แล้วต้นทุนมาตั้งแต่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง หรือคนที่ติดดอยมา ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสอง นะครับซื้อเพิ่มได้ไหม ผมว่า ได้แค่แย่เหมือนกันแต่ไม่ต้องซื้อเต็มเก็บเก็บได้บ้างแต่ไม่ต้องซื้อเต็มเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของการเลือกทางครั้งใหญ่อยู่นะครับ ผมรอให้ ราคาทะลุ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเมื่อไหร่ ซื้อ <laughs> อันเนี้ยดูเหมือนจะซื้อแพงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นการ ไล่ราคาตามเทคนิคเนี่ยถือว่าเราซื้อตอน breakout ซื้อตอนมีโอกาสที่มันจะไป สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ได้ มันดีกว่าที่เราซื้อตรง คือมันแล้วแต่กลยุทธ์เลยครับแต่แต่สำหรับผมอะนะจังหวะเนี้ยคือราคามันไม่ได้ดีมากแล้วมันก็มันก็มีมันก็มีเสี่ยงที่อาจจะโดนตบได้ แต่ว่าถ้าคุณมองเรื่องโมเมนตัมมองเรื่องการเมืองมองเรื่องการถือยาวมันก็ซื้อได้อยู่ดีมันตอบยากมากๆเลยทุกท่านเนาะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อเพิ่มจริงๆนะแบบเต็มเอียดมาแล้วนะแบบเต็มเต็มมาเลยอะนะครับให้ดูต้นทุนเฉลี่ยของคุณแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้ามันทำให้ต้นทุนเฉลี่ยคุณต่ำลงได้ก็ซื้อได้ แต่ถ้ามันทำให้สูงขึ้นนะครับอันนี้คุณก็ต้องเลือกเอาว่า คุณจะ เสี่ยงเพิ่มหรือคุณจะพอแค่นี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยอะทุกท่านนะแต่ผมก็ทางเทคนิคผมจะรอซื้อ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปหรือถ้าตีเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพัน อ่ะเหมือนซื้อดอยอีกครั้งเนี่ย <laughs> แต่ซื้อดอยครั้งนี้มีโอกาส ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน มีโอกาสเห็นครับทุกท่านนะ ก็ลองไปคิดเอาแล้วกันนะครับผมตัดสินใจไม่ได้จริงนะครับอืมนะครับคุณต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับราคามันก็ไม่ได้แพงหรอกนะ ห้าหมื่นสองพัน น่ะเพราะเราเคยเห็น ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย มาแล้วใช่ไหมซื้อตรงนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรแต่ที่ดีที่สุดมันคือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่น นั่นแหละนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรลงไปนะครับก็ตามนั้นนะครับทุกท่านนะสัปดาห์หน้าต้องรอดูนะครับว่าทรัมป์นี่เขาจะมีไม้เด็ดไม้อะไรอีกไหมนะครับซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวคงมีสักทุก ทุกสัปดาห์แหละนะครับมีทุกเดือนแหละตัวทรัมป์นะครับ ยังอีกยาวไกลทุกท่านทองคำก็เช่นกันนะครับเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นหลังจากกำแพงภาษีพวกนี้เนี่ยมันจะดีดมันจะดีดให้สินค้าทั่วโลกแพง ซึ่งถ้าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ล้อกับเงินเฟ้อได้ดีที่สุดในโลกเนี่ยยังไงทองคำเดี๋ยวก็ต้องขึ้นในระยะยาว ดังนั้นครับดอยของคุณเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยยังไงก็หลุดนะครับแค่มันเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับถ้าคุณอยู่ในฝั่งซื้อของตัวทองคำไม่มีคำว่าผิดทางนะครับมีแค่ผิดเวลาเฉยๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนและใครที่ติดดอยอยู่ขอให้หลุดดอยได้ในเร็ววันนะครับสวัสดีครับ